สวัสดีค่ะ ครูนกค่ะ วิทยาศาสตร์ง่ายๆ แค่ลงมือทดลอง วันนี้นะคะคุณครูจะชวนเด็กๆ มาทดลองวิทยาศาสตร์ เรื่องภูเขาไฟลาวาค่ะ อุปกรณ์มีอะไรบ้างมาดูกันค่ะ หนึ่ง เบกกิ้งโซดาหรือผงฟู สอง น้ำส้มสายชู สาม น้ำยาล้างจาน สี่
ของเรานี่
สีผสมอาหาร
ของเรามันพฤหัสบดี
และสุดท้าย ภูเขาไฟจำลองค่ะ อุปกรณ์พร้อมแล้ว เรามาทดลองกันเลยค่ะเด็ก
ฟังได้เลย
ๆขั้นตอนแรกเลยนะคะ น้ำยาล้างจานค่ะ ค่อยๆใส่ลงไปนะคะเด็กๆ อ่ะ เราตามด้วย
กูนอน
สีผสมอาหารค่ะ
คอนโด
ต่อด้วย น้ำส้มสายชู ตามด้วยเบกกิ้งโซดาหรือผงฟูค่ะ เด็กๆต้องค่อยๆใส่ลงไปนะคะ เดี๋ยวคุณนกจะขอเพิ่มน้ำส้มสายชูสักนิดหนึ่งนะคะเด็กๆ เด็กๆลองสังเกตดูนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้น โอ้โห มีลาวาค่อยๆไหลออกมาแล้วค่ะเด็กๆคะ ว้าว ตื่นเต้นจังเลย เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ สนุกตื่นเต้นไหมคะ เราก็มีภูเขาไฟแล้วค่ะเด็กๆ แต่เด็กๆสงสัยไหมคะว่า ฟองที่ปะทุขึ้นมานั้นเกิดขึ้นจากอะไรเอ่ย นั่นเป็นเพราะว่าเมื่อเบกกิ้งโซดาหรือผงฟูทำปฏิกิริยากับน้ำส้มสายชู จึงทำให้เกิดเป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นั่นเอง สนุกและตื่นเต้นไหมคะเด็กๆ ว่างๆนะคะเด็กๆ ชวนคุณพ่อคุณแม่มาทำกิจกรรมภูเขาไฟลาวากัน แต่ทุกๆครั้งที่เด็กๆทดลอง ควรมีคุณพ่อคุณแม่คอยดูแลอย่างสม่ำเสมอนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอตัวไปก่อน ไว้พบกันโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย